สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnnII N' Bell นะครับ ก็รีวิวเกมรีวิวใจชอบไหมถามใจนะครับ EP สิบห้าขีดเก้า นะครับ เรายังอยู่กับ Last war Survivor นะครับ ก็วันนี้ท้าดวลพันธมิตรวันที่ วันที่เท่าไหร่วะ วันที่สี่นะครับ ก็วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับฮีโร่ทั้งนั้นเลยครับ มีรับสมัครฮีโร่ อัพเลเวลฮีโร่นะครับ ก็ใช้ อี เอ็กซ์ พี Hero นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการอัพฮีโร่ ใช้เศษ ยู อาร์ หนึ่ง เศษสีทองนะครับ ใช้เศษ เอส เอส อาร์ อันนี้เศษสีม่วงนะครับ แล้วก็ใช้เศษ ฮีโร่ เอส อาร์ อันนี้ก็คือเศษสีฟ้านะครับ แล้วก็ใช้เหรียญรางวัล skill นะครับ ก็แล้วก็เติมเงินนะครับ อ่ะ จริงๆมันยังไม่ถึงกิจหรอกนะครับ แต่ว่ากิจมันตั้งตีหนึ่งแน่ แล้วช่วงตีหนึ่งไม่น่าจะว่างอัพนะครับ เนี่ยนะครับ ก้าวหน้าฮีโร่ไปไปปุ้นเลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาลองอัพให้ดูนะครับ ก็เอาวันไหนดี อ่ะ อันนี้มีพวกอัพ เอส อาร์ นะครับ
ถึงเวลาเคลื่อน
เอาแบบนี้ก่อนแล้วกัน
ผู้บัญชาการ
นี่นะครับ
คุณคือแบบอย่างที่ดีของเรา
อยู่ในอัพยศนะครับแล้วเราก็จิ้ม นี่นะครับ คะแนนขึ้น แล้วก็มี
อยากแดน
อันนี้เอสอาร์นะครับก็อัพยศ
สักเพลงไหม
นี่คะแนนขึ้นนะครับ มีอะไรอีก อ่า พวกนี้เนี่ยหาเศษยากนะครับยังไม่ครบเลยนะครับ
ความสำเร็จไม่ใช่จุดสิ้นสุด
อ่า เดี๋ยวผมจะลองอัพ อืม ใครดี
ผู้บุกรุกจะพ่ายแพ้
เอามาเชลแล้วกัน
ในที่สุด
อ่า เดี๋ยวผมจะลองกลับไปดูหนึ่งทีนะครับ นี่นะครับ เอส อาร์ ก็จะขึ้นแรงหน่อยนะครับ แล้วก็มีอัพ skin ฮีโร่นะครับ
ผู้บัญชาการคุณคือความหวังของโลกนี้
ใช้ point skin จะเป็นอันนี้นะครับ เราต้องมาอัพอัน อ่า ไม่ใช่อัพอันนี้ อัพอันนี้ อันนี้ อันนี้ เลือกอันนี้ก็ได้ เลือกอันนี้ก็ได้นะครับ อันที่เราอัพได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอัพอันนี้ นี่นะครับ ก็จะขึ้น โอเค เดี๋ยวที่เหลือผมจะเก็บไว้อัพ อ่า ช่วงกิจมานะครับ นะ แล้วก็มีอะไรอีกนะ แค่นี้ก็ปลดล็อกสองกล่องแล้วนะครับ อ่า skill กดแล้ว ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่กดแล้ว ไอ้นี่กดแล้ว รับสมัครขั้นสูงนะครับ รับสมัครขั้นสูงก็คือเข้ามาในฮีโร่ครับ รับสมัครฮีโร่ครับ ขั้นสูงคืออันนี้นะครับ เราสามารถจิ้มได้นะครับ เดี๋ยวผมจะจิ้มให้ทุกคนดูหนึ่งครั้งนะครับ โอ้ ได้เศษเมอร์ฟี่นะครับ หนึ่งนะครับ นี่นะครับ อย่างที่เห็นเนาะ เมื่อกี้ก็คะแนนขึ้นนะครับ ตัวกิจตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ทีนี้ ตอนนี้มันมี อ่า ท้าดวลสภาเนาะ ก็ผมจะได้ตีกับเซิร์ฟ เก้าสองเก้า ใช่ไหมครับ ทีนี้คะแนน คะแนนพวกเราค่อนข้างตามอยู่นะครับ อืม ทีนี้ช่วงท้าชิงอะ ทางตัว อ่า พี ซี หนึ่ง นะครับ เขาขอร้องให้พวกเราอะเข้าร่วมการ เขาเรียกอะไรนะ กันป้อมนะครับ กัน กันรัฐสภานะครับ เพื่อที่จะแบบ เพื่อที่เขาจะได้ชนะ แล้วก็เราก็จะได้ใช้ skin สภาฟรีไปต่อไปอะนะครับ ก็ มันก็ <laughs> ถ้าถามว่ามัน <coughs> ถ้าถามว่ามันโหดไหม มันก็ ถ้าเทียบกับ Whiteout อะ มันก็คือ <coughs> การไปตีปราสาทนะครับ ก็ไม่มั่นใจว่าจะจบกี่โมงนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็แจ้งว่าช่วงตีอะ ช่วงตีอะมันประมาณสองทุ่มนะครับมันใช่สองทุ่มหรอวะ ก็เขา <coughs> เขาจะขอให้เราย้ายเมืองไปชิดกับปราสาทนะครับ แล้วก็ไปตี อันเนี้ยก็คือผมก็ถามน้องๆแล้วแหละว่าใครจะไปบ้างนะครับ จริงๆผมอยากแค่ได้แค่ความสมัครใจแหละ เพราะว่าเกมเนี้ยทหารน่ะสร้างค่อนข้างยากครับ มีทหารน้อย เวลาเราจะตีกันน่ะ คือถ้าเป็นแบบตีแบบเนี้ยนะนะ ส่วนใหญ่จะสะบักสะบอมกลับมา สะบักสะบอมที่ว่าก็คือทหารคุณน่ะจะตายเรียบนะครับ มันก็จะเหลือแค่ในโรงพยาบาล ซึ่งในโรงพยาบาลผมบรรจุอยู่แค่ สี่พันเจ็ดร้อย อันนี้คือจำนวนจำนวนทหารที่ผมจะเหลือกลับมาบ้านแน่นอน คือ สี่พันเจ็ดร้อย แต่ไอ้ทหารที่เหลือเนี่ย น่าจะตายเรียบนะครับ แล้วก็เกมนี้สร้างฐานค่อนข้างช้านะ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเมื่อไหร่มันจะสร้าง คือ เอาจริงๆอ่ะก็คือเนี่ยนะครับ จุ ตอนแรกอ่ะผมจุอยู่ที่ หมื่นสี่กว่า มันไม่เคยเต็ม ตั้งแต่มีบ้านฐานสามอัน มันไม่เคยเต็ม มันได้ประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นสอง แล้วพอไปตีกิจ พอไปช่วยคนอื่นตีซอมบี้ มันก็จะลดลง ลดลง ลดลง ลดลงนะครับ ก็ เกมเนี้ยคือ มันไม่ใช่ทหาร พอ พอไปตีพวก monster แล้วทหารแบบไม่ใช่แค่บาดเจ็บอะ มันตายด้วย มันมีเปอร์เซ็นต์ตายด้วย แล้วตายแบบ ตายซับตายซ้อนตายซ้อนเงื่อนมากนะครับ คือเมื่อวานอะผมจำได้ว่า อย่างน้อยทหารผมอะมีประมาณ หมื่นห้าร้อย ตัว ซึ่งไปทำกิจมาเมื่อวาน มันเหลือ แปดพันเจ็ดร้อย นะครับ ซึ่งแบบอันนี้คือกฎของ กฎของอันเนี้ยที่ทำเสร็จเมื่อเช้าไปแล้วด้วยนะครับ พันตัว ความหมายคือ ตกลงว่ามันกินอะไรขนาดนั้นวะทหารน่ะ เกมนี้นี่แบบไม่เหลือทหารให้ทำอย่างอื่นบ้างเลยไงวะ ก็นั่นแหละครับ ได้แต่บ่น เราก็จะเล่นกันต่อไปนะครับ อย่าลืมเข้ามาเช็คตัวนี้บ่อยๆนะครับ แยกชิ้นส่วนนะครับ สำหรับชิ้นส่วนที่เราไม่ได้ใช้นะครับ เราจะได้มีเศษที่เอาไปอัพอาวุธต่อนะครับ อันนี้เศษนะครับ ก็คือสี่ได้หนึ่ง สี่ได้หนึ่ง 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 แล้วก็ได้อันนี้นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นคุณภาพสูงสุดนะครับ ซึ่งเราจะเอามาสร้างของทองได้นะครับ ก็สายฟรีก็จะเก็บนานหน่อยนะครับ ส่วนตอนนี้ของทองผมมีอยู่กี่อัน มีอยู่ห้าอันนะครับ มีปืนสี่ มีเกราะหนึ่งนะครับ เกราะก็เราก็จะให้ตัวเมอร์ฟี่เป็นคนใช้นะครับ เพราะว่า อ่า มันต้านทานได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะอัพ ก็ถ้าสมมติเราอัพเนาะ ก็จะมีเวลยี่สิบนะครับ ก็จะบวกการโจมตี critical นะครับ เวลสามสิบก็จะบวกการโจมตีฮีโร่นะครับ แล้วก็เวลสี่สิบจะบวกอัตรา critical อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนพวก อ่า เกราะเนาะ เกราะก็จะเป็นบวก เอช พี ฮีโร่นะครับ แล้วก็ยี่สิบก็จะบวกแรงต้านทานทางกายภาพนะครับ แล้วก็บวก อ่า เอช พี ฮีโร่อีกทีหนึ่งนะครับ ช่วง อ่า ตีบวกสามสิบ แล้วก็สี่สิบก็จะเป็น damage ทางกายภาพนะครับ ก็ถ้าถามว่าเพิ่มเยอะไหมก็เพิ่มเยอะนะ เนี่ยครับ มันจะมีป้องกัน เนี่ยเดี๋ยวผมเอาให้ดูว่า อ่ะ อันนี้เกราะสีม่วงนะ เนี่ยนะครับ เกาะสีม่วง เห็นปะ มันป้องกันแค่สิบหกเอง อันนั้นป้องกันเป็นร้อย นี่ เห็นปะ ป้องกันร้อยสิบเก้านะครับ ไอ้เมื่อกี้แค่สิบหก คือแนะนำว่าให้เก็บของ คือใส่ คืออย่างที่เห็นอะของผมของม่วงมันเยอะก็จริงนะ เพราะว่าตัวละครผมเยอะ แล้วทีเนี้ยมันมีอยู่สามทับนะครับ พอมันมีอยู่สามทับปุ๊บ ผมก็เลยกระจายของม่วง ที่บาง บางทีก็ตีบวก บางทีก็ไม่ได้ตีบวกนะครับ ไว้ เนี่ยนะครับ เอาไปใส่พวกตัวนี้ทั้งหมดนะครับ
ต้องการให้ช่วยไหม
ผมก็เริ่มจากตัวนี้นะครับ
ความสำเร็จไม่ใช่จุดสิ้นสุด
ก็ให้ทุกตัวมันได้ใส่ของนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ว่าให้ให้ทุกตัวมันได้ใส่ของอย่างน้อยเวลาเราโดนตีฟาร์มหรืออะไรเงี้ย มันจะได้ป้องกันตัวเองได้ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ก็มีประกาศจากทางสภานะครับว่า อะไรนะ ห้ามโจมตีพันธมิตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวนะ ประกาศอยู่ไหนวะ อ่ะ นี่ ก็จะมีอย่าโจมตีและปล้นรถบรรทุกรถไฟนะครับ ภารกิจลับทั้งหมดของเซิร์ฟ เก้าสามศูนย์ นะครับ อ่า มีตัวกรองด้านซ้ายของรถบรรทุก ทำเครื่องหมาย รถบรรทุกเขตสงคราม ระบบจะช่วยคุณ ยกเว้นรถบรรทุกทั้งหมดของ สามเก้าศูนย์ สามารถคลิกที่รถบรรทุกในเซิร์ฟเวอร์อื่นได้ เดี๋ยวนะ ยังไงนะ อ๋อ นี่ไง อ่ะ นี่มันก็จะเป็นของที่อื่นหมดเลยนะครับ อืม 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 ใช่ใช่ มันเป็นของที่อื่นหมดเลยนะครับ ส่วนเรื่องรถบรรทุกที่พวกผมจะปล้นเนาะ มันจะเป็น อ่ะ นี่ อย่างรถคันนี้ อันนี้น่าปล้น ถึงจะเป็นแค่สีม่วงก็ตามนะครับ ก็คือมีส่วนทองสองอันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แนะนำพวก อ่า นี่ ใบสุ่มหนึ่งอันอย่างเงี้ยนะครับ ไอเนี่ย พวกผมจะปล้นเป็นพิเศษ เพราะว่าหนึ่งคือถ้าถ้าได้ใบสุ่มก็ดี ได้เศษทองก็ดีอย่างเงี้ยไงครับ มันก็ช่วยอัพ แต่ว่ามันก็จะมีอย่างอื่นด้วยนะที่แบบน่าปล้น เช่นพวกกล่องสีม่วงเงี้ยนะครับ มันจะได้พวกอาวุธสีม่วง ถ้าของที่สุ่มออกมาแล้วมันได้ของที่เรามีแล้ว เราก็แค่เอาไป ย่อยสลายนะครับ ก็แยกส่วนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอามาผสมเป็นของสีทองนะครับ โอเค ก็วันนี้คลิปเริ่มยาวแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็สามช่องทางนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ